อ้าว รวมพลัง
เอาเสียม
เสียมกะเสียมโพดเสียมผู้ เสียมพี่ลึกกึกกือ <laughs> ย่ามาถ่ายอยู่ไกลๆ ย่าย่านขัดขวางการทำงาน <laughs> เอ้ย เสียไปลงเลี้ยวได้นี่ เสียไปลงเลี้ยวได้ แข็งแรง แข็งแรง ย่าเสียไปลงเลี้ยว โอ้โห มันเสาบ้านหรือเสารั้วนี่พี่น้องครับ โอ้ มันยังกะเสาบ้านเลยนะนี่ ย่าว่า โอ้ ฝังแล้วหนึ่งหลัก ส่องดูตามช่อง อือหือ
มันบอก หูมันใหญ่ มันห่างสิบ
โอ้โห หลักนี้เหมือนว่าจะต่ำเตี้ยหรือเปล่า ติ
จับเสาก่อน
ต่ำเตี้ยหรือเปล่า ติ
ปล่อยไปทางใด ปล่อยไปทางไหน
ตรงๆ มัน จับตรงๆ ลูก
ตรงๆ เนี่ย ตรงๆ อะ
ถอยลง เจ้าของถอยก่อนลูก
เบิ่งพ่อสิเล็ง พ่อสิเป็นคนเล็ง
เสียม บ่มี ปลายมันจะใส่ขาเดี๋ยว
ไม่ใช่ มันดีดขึ้น โอ้ จุก
บ่ได้ ให้มีความบ่ได้
เป็นหยังนะวุฒิ
อ๋อ โพดบ่ เข้าในโพด
มันเป็นอะไร
นี่มันบ่ไปนำกัน
ตีนมันบ่ไปนำกัน เตะตีนออกเหรอ
ต้องพุดออกอยู่ที่
ขวะ ขวะหูมันบ่
เนี่ย ขวะตีนเข้าไป
อ๋อ
เย็น สมอง
มากไปค่ะพ่อ
นี่ ซื้อไปเลยดิ
พ่อดินก่อนบ่
ขวะขวะขี้ดิน อ๋อ แล้วเสียดถ้ำให้มัน ทำถ้ำ
หินบ่ได้กัน
เดี๋ยวมันสิก่อกำแพงบ่ได้
โอ้ยมาแม่ผู้ใดก้มไง
มาควัดแม่ลูก มาควัดแม่ พ่อก้มบ่ได้ มันต้องเตะตีนเข้าไปอีกลูก
หยิบเอาดินมาลูก
หยิบเอาดินขึ้นมา
แล้วยืนแล้วผมจับเสาไว้เลย เจ้าก็จับเสาไว้สิให้ลูกไปเอาขึ้นซ้อนเอาขึ้น
พ่อจะเอาดินออก พ่อจะเป็นคนกล
เพื่อนน่ะ
ต้องซิก
หาสั้นหางสั้นกิ่งดิง พ่อกำลังสิสร้างถ้ำให้มัน สร้างถ้ำให้ตีนเสา จับเอาลูก มือหยิบขึ้นมา หางสั้นกิ่งดิง
บ่ขึ้นลงก่อนเลย
ได้ เตะตีน เขาเรียกว่า น้าแดงบ่เอาคุออก เดี๋ยวก็เหยียบคุล้ม
จับเสาให้พ่อ
พ่อจับผู้เดียวก็ได้
เขาเรียกว่าเตะตีน แล้วก็มาเล็งตีน จับเสาไว้จักหน่อย
พ่อบ่มีแฮงเลย
นี่ก็เลยแฮง
นั่น นั่น มีแต่ว่ามันไม่เพียงพอ อย่าเว้าได้ว่ามาโพด มาโพดมาโพ <laughs> เออ
เอาไป
ดึงขึ้น ดึง อีก อีก
เนี่ย เขาจออะไรหูมันบ่ซึนกัน
อืม
จอผิดแล้วมาเพิ่มอยู่แล้วไปคนละทางเลย
อืม
โอ้คัน คือต่ำคือสูง
อันไหนหูมันบ่
โอ้ซ้ำกัน
เขาหมุนถึกทางหรือบ่นะวุฒิ
เดี๋ยวเรา ไปที่คอ
อืม อ๋อ
ที่คออยู่ข้าง
อืม เอา
ที่คอต้องข้างนอก
เอางามกว่านี้เขาก็ยังเอาดอกเอาเลย นั่นแหละ
ลิงเขาตรงก็
เออ <laughs> โอเคแล้วนั่น
เสาตรงบ่เหรอ
อืม
งัดลงมาถึงงัดไป งัดกินเข้าไปกลางๆงัดกลางๆ งัดเข้าไปอย่างนี้ เออ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อีก
เออ
อีก ไปวะ
อืม
เดี๋ยวไป มาผ่านไป
เอา
ได้
ถมมาสิ ย่านแต่เสาพุ่นแล้วมันบิดเสาแรก เสาแรกบิดหรือเปล่า เดี๋ยวพอดีป่ะ เอา
พอ
เตรียมออก
นี่ใส่ป่ะนี่ ตัวนั่งใส่
เดี๋ยวอยู่รถข้างนอกพุ่น รถไถ
เดี๋ยว มาตั้งจะลองพื้น หาห้องหาห้อง
ชูชูทำมือสู้ๆสิทำไมผอมลงผอมลง